ขึ้นขึ้นดอปปากออกมาในนี่ ส่งไปแล้ว
อะไร เขาย่างพาสุดๆเลยเหรอเมีย พี่นม โหสัญญาณโบมี่
ทดสอบ
สัญญาณไม่มีเลย
ขอบคุณครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตแจ้ง ไปยังทางคณะกรรมการ
ถ้าชมบรรยากาศพี่น้อง
ฝ่ายปกครองนะครับเอาสักประมาณ
คนเยอะมากนะครับ
สองทุ่มสี่สิบเศษๆ
คนเยอะมากนะครับ
นะครับ จะได้ขอเรียนเชิญท่าน
มาเด้อมาเด้อ
ด้านหลังเวทีแล้วก็จะได้เรียนเชิญ
เดี๋ยวทักทายก่อนมา
บนเวที
สวัสดีครับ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 
นะครับเราจะกระชับเวลานิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ศิลปินรับเชิญจากค่าย โตเกียวมิวสิกนะครับนำโดย
เป็นแน่โรเต
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่
ขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไรครับ
นะครับในงานอุปสมบท คณะเจ้าภาพครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับนาคชินจังหรือว่าครูชินจังของเรา ผู้ที่ได้อุปสมบทนะครับ
ครับแม่ ฮ้อน ฮ้อนหรือหนาวมื้อนี่
ถือว่าเป็นบุคลากรอีกหนึ่งท่านของโตเกียวมิวสิก
ฮ้อนหรือหนาวมื้อนี่
รวมถึง
หนาวฮ้อน ครับ ถือไปเนี่ยถือไปเนี่ย
อีสานนครศิลป์นะครับ จับมือร่วมกันกับโตเกียวมิวสิก นะครับสามผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นบอสโน้ตเฮียหน่อยพร้อมด้วยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ที่หลายแห้ง
นะครับรวมถึง สองบริษัทเป็นบริษัทเดียว
ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนมาก
นะครับจับมือกันเสิร์ฟสารประธรรมของอีสาน นะครับประเพณีอดีนาก็ เดี๋ยวจะให้ทางแจ้งอันนี้ส่งเสียงเงี้ยวไปหอดทางอีพอผู้นำไปเด้อครับท่านประธานผู้ใดสีวัดขืนเก่านะครับบว่าสิเป็นท่านกำนันท่านนายกท่านสทอบตเนาะนะครับแจ้งไว้เลยก็ขอเอาสักสองทุ่มสี่สิบเศษๆแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าการแสดงเข้ามาหลายวันนี้
ค่ะ ครับ
นะครับพี่น้องสิได้เห็นตัวจริงเสียงจริงครับจาก ค่ายยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งค่าย มี ศิลปินที่มีคุณภาพนะครับวันนี้จะได้มาพบปะทุกท่านมามอบความสุขบนเวทีอีสานนครศิลป์กับนะครับผมค่ายโตเกียวมิวสิก
คนดูเจ็ดพันกว่าจะแปดพันละ แปดพันละ
นะครับหรือว่าโตเกียวนครศิลป์ก็ร่วมกันนะครับกับอีสานนครศิลป์วันนี้เพื่อนให้โอกาสให้เกียรติ นะครับของรับร่วมกัน ลูกหลานอีสานนครศรีครับจากคนกับคุณสิงห์แทน มา มอบความสุขความบันเทิงมา
แก้มแก้ม
ร่วมอนุโมทนาบุญครับกับทางคณะเจ้าภาพนะครับครูชินจังของเราถือว่าเป็นโมเป็นนาคแล้วก็ขออนุญาตเรียกนางชินจังนะครับเอาก่อนเป็นสิริอุปสมบทมือเองนะครับเป็นสิริล่าทางโลกไปอยู่ทางค่ำนะครับอาศัยใต้ร่มกาสาวพักนะครับใต้พระพุทธศาสนาบททดแทนพระคุณบิดามารดาที่ว่าหลวงพ่อไส้เกิดมาศาสตร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวใต้ร่มกาสาวพักเป็นบทที่ใหญ่ที่สุดนะครับได้บททดแทนให้อีพ่ออีแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับพี่น้องเนาะเอาพี่น้องจับจองหามองยังครับผมวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับด้านหลังเวทีนะครับสำหรับด้านหลังเวทีก็วันนี้ด้านหลัง
มานี่หน่อยลูก มานี่บักลามานี่ลูก โอ้ยย่ายย่ายเราหักลูกย่ายเราหัก ตอนนี้สดๆนะครับ บรรยากาศสดๆมากๆ
นะครับแคบ นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตแฟนคลับนะครับที่จะเข้าหลังเวทีนะครับช่วงโชว์ก็ขออนุญาตงดก่อนเนาะ
สวัสดีคนดูแปดพันกว่านะครับ เยอะมาก คนเยอะมากตอนนี้ ในไลฟ์ก็เยอะมาก
นะครับเพราะว่ามันแคบแห้ง
แปดพันกว่าแล้ว
นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตแฟนคลับทุกๆทุกๆบ้านเนาะนะครับของศิลปินไม่ว่าจะเป็นของโตเกียวด้วยไม่ว่าจะเป็นของอีสานนครศรีนะครับช่วงโชว์ทีมงานเราขออนุญาตให้เฉพาะศิลปินก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแคบแห้งหลังเวที
แต่สัญญาณไม่ค่อยดีนะ ใช่มันขึ้นเชื่อมสัญญาณ ไม่สะดุดหรอกมั้งแต่ว่าสัญญาณมันเตือนนิดนึง ใช่แต่ว่าไหลขึ้นอยู่ คนดูไหลขึ้น อาคนแม่พูดแล้ว
นะครับหานังเรียนหน่องยงแดนเซอร์แลนเปลี่ยนซื้อมันสีวัฒน์
สวัสดีทุกคนนะครับรออนุมัติมาสั่น
นะครับผมเอาเมื่อนี้กับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแม่ต้องเมตตาจากทางคณะเจ้าภาพปวาสิบเอ็ดนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับวัดบิ๊กของเรานะครับถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับ
บอดไปทางคุณแน่มาสั่น สวัสดีคนดูเก้าพันนะครับ
ได้มาร่วมบุญร่วมศรัทธานะครับกับกองบุญกองมหากุศลกองนี้นะครับผมงานอุปสมบทในครั้งนี้เอาช่วงนี้ผมจะได้เปิดเพลงนะครับเอาอีกสักสี่ผลงานเพลง
สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ
สี่ผลงานเพลงนะครับจะให้ขอเรียนเชิญทางผู้นำนะครับ
ที่ กดแชร์กดไลค์นะครับ
อาจารย์เวลาจากไนเดอร์นะครับอันนี้เห็นใจพี่น้องเห็นใจหมอลำพอเพราะว่าการแสดงชู้เฮามันหลายนะพี่น้องเนาะขอบคุณครับอาจารย์เมอร์มิกสี่เพลงครับ
ป้าพี่น้อง สวัสดีคนดูจะหนึ่งหมื่นแล้วนะครับรบกวนคนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอหอมแก้มคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพมาท่าน คนดูหนึ่งหมื่นพอดี
โอ้เบนแฟนให้ดูซิว่าคนเยอะแค่ไหนวันนี้
เลิศมาก
หลายแห้งครับพี่น้อง ขนาดบ้านในเหรียญนะครับ หลายแห้งหลายแห้ง อันนี้น้องซีซี่ หล่อยัง
หืม เสียงบอก
เสียงหยุดยังไงก็คือ ผมมาเสียงลงมันก็เลยนี่ บ่มีแล้ว
ปานนั้นว่าบ่แซ่บ
โอ้ยหิวข้าวซื้อหรอ
เอ้ย
คนเยอะมากครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้องที่เพจโตเกียวมิวสิก คุณแม่เพิ่นบ๊ายบายแล้วนี่
ละก้าวถึงหนุมานน้อยสิลอยเบินดอกเวหา
งานเย็นพร้อมโต๊ะมาก
โอมนิทาทลาโลมสิจมมนลอยลอย เอามือกองขี้ฟ้าเหยียบเมฆา หอเบินเบินหอเบินเบิน
วันนี้เชียร์ทั้งวันเลย
หน่วยใหญ่
น่ารักมากครับผมและเบิ่งเบื่อเด้อพี่น้อง
เหยียบขี้ฟ้ากะสาลโนก่อนนั้น เหยียบขี้ฟ้ากะสาลโนก่อนฮี คันหิบลีตาบ่เห็น นั่นมันเป็นเมืองยางโอ้ยสั่งแม่นงามเราเอาให้สั่งแม่นงามโอ้ ย
หลายแห้งพี่น้องหลายบักหักเลย ดู เอาไปอ่ะด้าน ให้กระเป๋าเนี่ย เฮ้ย
โอ้นี่เมืองหลวงส่วนกลางของเมืองไทยแลนด์หอกข้ามหลายแดนบ่งามคือจังเมืองนี้ เรื่องชื่อกรุงเทพมหานครอมรธานี
คนเยอะมากครับวันนี้
เที่ยวชมนารียิ้มเอ่ย
พี่พี่แดนเซอร์ครับผม
และมาสู่ทุ่งหญ้าสนามหลวงใหญ่เห็นคนหลั่งไหลสุขใจเมื่อยามได้มา น้องกะแก้วน้องมือกะไหว
บ่มีครับของผมก็เรียนบ่ได้ไล่บ่ได้บ่
บูชาดาวคู่บ้านสยาม
บ่รู้เลย
ความล้น
เขาบ่เรียนบ่ได้บ่
โอ้โหนักมาอนุ ถือว่าเป็นบุญและวัดเข้าคู่เมืองนานมา เจ้าพระยา ตะวีมีหาชมคน
รีบๆนะครับซื้อบัตรจองตั๋วครับผมป้าบริการ หลายเลยขนาดท่านได้เรียนเนี่ย
จนเมียจะได้เป็นคนคือบ้านของพื้นที่กระเซ้ายันที่นาขนมข้าวสารหนุมานพอใจเห็นสาวไทยกับสาวฝรั่งอยากพูดดังๆคำว่า I love you love you เด้ออยู่เด้อฮูบ่
พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างถนนแบบ
บ่ได้บ่ละคำ
ถนนนี่นี่ครับ
ดีไทยหนุมาน